สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัสุกุสุคนเนาะว่าว่าจะเป็นฝั่งเล่ารือว่าฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมีแชนเนลอีกแล้วมานบุนมี่สเวนมีก็ได้ออกมานานเนาะพี่น้องเนะาะกลับไิออกมาหลายมือแล้วเาวนมีก็ได้ออกมาจบหน้าแลไรเนะออาะเราใงานกันแล้วพี่น้องเนาะก่ะออกมาเบิ่งเทียงหน้าแน่เบิ่งหัวเบิ่งอย่างนเนาะ ไปเบิง่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอยู่ตรงไหนตรงนานตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงสิบโมงกว่าเนาะะอากาศกะสีฮอนแห้งแนะ่พี่น้องนะโดยก็เสาร์วันี้ก็เสด้ไปเบิ่งหัวน้ำก๊อกด้วยว่าเนาะนี่นะพี่น้องเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็ฮอนอยู่กับโบแห้งไปเลยเนานะกมีลมพัดแน่เนาะถ้าม่มีลมพัดนนะีมมด่ก็คือ ฮ้อนแห้งแหละน้อพี่น้องมือวานนี้อากาศฮ้อนแห้งมือวานมีกะอ๋อพี่น้องเอ้ยสาวบนมีบมาประมาณอทิตหนึ่งเลยน้อพี่น้องโอ้โวกัดเนาะโอ้วกัดหัวจนลมโตหคนงอเนาะพี่น้องเดนะไปเลยเทไปเลยเนี่น้อนะพี่น้องนะ,นะสาวบนมีกะชี้เลหามัดใหม่แล้ว หัวกระเพร่เลยมีทั้งนั้นบเพ่ภาไหนเนาะ,ะเพ่จะขางเดียวเก่งใส่อเข่าได้ยน่อยพี่เนาะมันก็สาวนี้นเปลี่ยนแปใหม่ห ขนาดบริลุนไปเลยนะพี่น้องดามสี่หามือนนี่แหละเสลนมีไไออมาลองมาประมาณสี่ห้ามื่นเนาะพี่น้องเสานมีมาได้ออกมากอะถือว่ากะบริลล์หลงไปันไดไหนกัวไปจนทีคุณน้อพี่น,น้องนี่กะังปกติอยูอ่คบเราจะเห็นคอยดีนี่นะ มันกระตกขาดเนาะพี่นะ้องตกขาดแล้วก็ไม่เพิ่นกระดุดลงนะเนาะงัวนอนพี่น้องนอะนผูบรรยากาศตอนนี้ก็สีบดบดคึมๆเนาะพี่น้องนะั่คือผนเด็กตกนี่นะเนาะอางัวเพิ่นกระได้ลงมาเนาะ กำลังเดินทางแยกพันไปทางไหนเนาะพี่น้งนอ,นองพันกะหากินน้ำเนะเาะงัวละข้าตอนพี่น้องบรรยากาศตอนนี้กะฮอนแห้งนอะบ้าน,นเนาะ เซาล์มีมาห่อนหน้าคำอิดก,กับบริห่อนแห้งพี่นอ้อยวันนี้เซาล์มีกับซีมาเบิงหัวแบบนี่เนาะแบบหมากไงดีบวัวหน้ะพี่นอนะ้องเนาะหอนเด็ดแห้งทีไงแบบวันนี้ อากาศแบบแบบแบบห่อนนะเหี่ยมแบบอากาศแบบหอนยามยามเที <Nah. S 1> ่ยงเนาะสิบสองโมงแล้วตอนนี้พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเนาะก็ยังบ่ค่อยใหญ่ปานไเน่าก็มีพี่น้องเลยได้มากเลยซื้อเนาะหางเน่าออบ่จับพี่น้องเลย tôi có sao với mì mà bừng, bừng. phần bừng bừng vô nó bừng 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 cái bừng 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 Phần bừng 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 là phần bừng nâu bừng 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 đây cô bừng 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 อาหกหมากพี่น้องพี่น้องปุ๊บหมากนั่งกันหนาวเลยนาวสีดำลงเนาะดูว่ามันเหี่ยวหน้ามันเนาะอากาศแห้งแบ้งเนาะพี่น้องนมองเสานี้กับชิบุกเลยเติมม่วงกันเนาะนานหนึงแรงปุ๊บได้พี่น้องเสานี้กับชิมาฮดเพป็นตอนนี in ้อากาศฮอนแห้งเนาะกับบุพเพฮด เออตะบะมะรำยัยกะปุก Nongsa แต่หนองสะอันนี้เนาะพี่น้องกะหลายปีเตื้อก็แต่รุ่นหนองสะนี่ใหม่จกหนองสะนี่ใหม่อ้าวดิน พคนกระดัมเดะได้เนาะเด็กคนกับแบบว่าบูพอนมเนาะนมนมบาพอนะพี่เนาะกินนมบาพอก็เลยไก่ให้แบบนานใหญ่เนาะคนกะเปียกเปียกเป็นคนนะอนี้ต้นนั้น,นี่กะหัดเด,ดนะเนาะดินกะเป็นดินแหเนาะพี่เนาะคนกระโบงงามป่นไดนกะซาวนี่กะใส่เลย ีพุ่นบัวขี้แกบเนะ่าตอมาใส่เป็นอยู่กับคือเก่าเนาะพี่นะ้องกับประมาณนี้ได้ประมาณเป็นกับบุคคยงามปไนเดยต้นม่นวงนี่กะหลายปีอยู่กับบัวซำต้นหมักงาญ่เนาะพี่นะ้องหลายปีแห้งอะไรกันยังม่ได้กินมากยากเถอะเปลี่ยนหมากเลยเนาะเป็นกะดันอันนี้ตน้นมะมีกับประมาณเป็นได้สองสามปีนี่ก็เป็นตลอดแต่บอกกับบัวจับเนาะพี่นะ้อง เป็นมาออกมาหลายหน่วยหลายมากแล้วก็เพื่อนกัเนาเนาะเนาซีแล้วก็ยังประมาณลำหมากานี่แหลงค่ะถ่ายชิ้นยังกันะอ่ะอากาศเลดแห้งอย่างนี้พี่น้องเอ้ยเดือดมีนิบเนาะตอนนี้กะเสาวนี่มาทำอิดบริเลตแห้งขนาดน,นี้อากาศยังแบบชิมลมแล้วก็บไม่ได้เอาเนาะบ้านนี้อากาศแล็ดแห้งเลยนะ พอสวงบายมาสวงเทียะนะเท่ยงนะน่ะเที่ยงไก่สิฮอนบายได้แหละบใบมงก์อากาศฮอนแห้งไล้หมดแดดกับสีจัดเนี่ยนะพี่นอ้องแดดแห้งแต่มันมีกะบตะเลงกับสีเดมโหดเพิ่นนี่ได้เนาะโหดต้นน้องใหม่เนี่ยกอนน้องใหม่เนาะน้ำสวนน้ำกอกพุ่น ฝนตกกับประมาณส่วสามมื่นกว่าแล้วเนาะพี่เนาะสามสี่มือแล้ะฝนตกนี่กับ่นกัอาจจะซุ่มอยู่เนาะบ่ได้มาเลยส่วงเด็ดนอนเน,นตเซอร์มีกระสิไดออ้หน้มพุฒต้นมะมีต้นหมากน้ำใหญ่เนาะต้นม่วงนี่แหละก่อเน่าไหมเนาะพี่นะ้องตอนนี้กระเละแห้ง นี่ก็มาเจาะวงหน้านี่แหละเนาะพี่น้องบด้มาหลายมึอไล้ก็บบุญมี่ยังหลายหัวกะมีแต่ปุกพี่น้องเอ้ยเสานี้ก็สิได้เคาะแล้วก็ได้มัดไม้เนาะหาไม้แล้วก็มัดไม้อีกับสิบริไายให้พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะพี่น้องเสานี้ก็สิได้มัดเนาะมันหัวแหละเพรเสานี้ก็ ออกมาคนเดียวนาะพี่น้องเนาะมันนี่คออกมาผู้เดียวนาะออกมาหน้าผู้เดียวนี่น้องแซมนี้กับิบุกแล้วพี่น้องเลยบอดเดือนหนึ่งก็คือชิบุและเพราะว่า,วาอันนี้ก็บ,บ่คคอยเลิกนาะพี่น้องบ่คอยเลิกปานใดเพิ่นก็อยากแบบคีลินเพิ่นก็แบบหลายปีแล้วนะคีลินเพิ่นกะลงลงไปเนาะแล้วก็ ทางซาอันนี้ก็คือสีแบบบกคอยเลิกเนาะก็ตื่นขึ้นนะนะเราอย่ายก็น้ำก็สิบุหรีลายเนาะเก็บน้ำบุหรีลายเพราะว่าคิลินก็รุดมาหลายปีแล้วนนนนเนาะพี่น้องน้ำก็ใส่เนาะพี่น้องเนี่ยไทำน้ำแบบฝนตกลงมาเนาะธรรมชาติ ฝนตกเติมเด้พี่น้องเว้ยแต่ก่อนนีไก่ซีบกแหงหมดแล้วฝนตกประมาณสองสามมือก่อนนะแห้งแหงก็เลยเพิ่มให้น้ำบุบกแหงเนาะเพิ่มให้น้ำลายลาย 9. ซ้ำเก่าแต่บนนี้กับมากับลานกับล่นเติมแล้วเนาะประมาณสองทิศสามทิแล้วน้ำไก่ก็ประมาณเดียวเนาะอันนี้ก็ ถ้าฝนบตโบตกนี่กะคือสิบกกว่านีเนาะเสารมีมากันยังซ้ำเก่าพี่น้องเอ้ยมันอากาศกะมังม่วงก็บบคอยเป็นพีน่น้องเอ้ยปีนี้มังม่วงก็ซอตะเก่านี่เป็นเนาะเป็นลายเป็นดกแห้งปีนี้บบคอยเห็นเลยมังม่วงใหญ่ก็บโบคอยเห็น ผนก็บบคคอยตกแห้งในปีนี้เนาะกับนก็บค่อยลีเนี่ยก็เลยตามผู้ใหญ่เป็นเอื่นมากคะแปลว่าพนบุตกับมังม่วงกับบคคอยมีลายเนาะ่นกับบุตกฮำหอกดมังม่วงแล้วก็มังม่วงกับบจับเนาะพี่น้องอกมังม่วง่นก็สิบ่จับแล้วก็่นกะบ่ค่อยเป็นลายเนาะกกหนึ่งสองกกกา ประมาณสี่หมากบางต้นก็บ่เป็นเลยพี่น้องเลยมามากระนาะพี่น้องมาขรเจ้าเนาะลงนองเนาะแม่น้ำได้พี่น้องได้ไหมครัอ๋อนหอนแหงเนะาะแต่บุนมีกระโบมีเนาะมาซาบุมีตายไปแล้วเนาะบบมีจะโตเลยตอนนี้เป็นทร่ดงกินน้ำเนาะ มันอาจจะเมบน้ํ้ามด้วเนี่ยหอนแหงเนาะ่อนกะสิคือเป็นงัวเป็นคุ้ยเลยนะพี่น้องเนาะแมบน้น้ามีได้พี่น้องเลยงัวกะบางโตกะแต่มันมีเคยเห็นอยู่เนาะมันอาบน้ามันลงอาบน้าแบบลงแมบน้ํ้าเนาะว่าภาษาบ้านสาวนี้ลงอาบน้าแล้วกัแบบว่าเป็นหอนแหงเน้งัวบางโตเนาะแมบแบบ มาเลยเป็นหิวน้ำเนาะพี่น้องกระตูเป็นกระจุมเนาะเป็นกระบร้าบระตูกมันแห้งคนละมาสตว่มีตายไปแล้วเนาะตอนนี้กะเห็นมาหน่อยคนอื่นกะยากได้ยีเนาะมาหน่อยตายไปแล้วเแห้งพี่น้องขนาดอยู่โฮมใหม่เลยนี่ มาผู้เดียวเนาะ้อไม่กะท่าได้มากกับดานก็สิต่อยกันรมันแดงเนาะพี่น้องเพราะว่าปลาไม่กะโป่งแลน่นะบุตอนที่มากกับลานเพื่อนตอนนั้นใบไม้นี่คือหลน่นไปเลยเนาะพี่น้องหลน่นไปเลยบใบบไม่นี่แบบใบตองเพันิซิลน่นไปเลยเนาะสิบริเกียวแบบนี้เนาะพี่น้องเนี่ยใบ,บยไม้เพิ่นหล่นเนะาะใบเก่านันหล่นออกไปแล้วแล้วกับใบไม้ปป่งออกมาใหม่เป็นสีเขียวเนาะปลาตอนนี้ก็บุ เขียวไปเลยแล้วก็หางหมูนแดงกะส็มีได้นอกใบไม้ปรงแล้วก็ผลกษิตินหางกอหางไม้เนาะหางหมูนแดงถ้าสาวมีมากับหลานกะสะได้เขาไปต่อยอยู่แล้วก็เลยทายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นสะจับกล้องให้เนาะถ้ามุนีก็เป็นคนต่อยเนาะมันหนาวกะถ้ามีโอกาสได้มากับหลานเพิ่นเนาะก็สิต่อยให้มูนแดงอยเด้อพี่น้องลองเบิ่งเนาะ ีนี้ก็ยังบ่ได้ต่อยลองเบิ่งจัก,จกเถื่อเนเอาพี่เนาะแล้วก็เหม่ยใหม,ใหม่พักติวเนาะอัแกกำลังป่งพี่น้องเนาะกระบุญมีกะตอนช่วงแรงๆกะสิไปหาพักติวนี่แหละเนาะพี่น้องมากินกับปุลปลาปิ้งปลาเนาะปุลปลาตอนแรงกะสิหาเอาเนาะอันนี้ต้นเพิ่นหากระโปงใหม่ตัวน,นี้ยังไม่น้อยอีเลย ต้นที่ว่าเป็นปูงแล้วก็หักสิบใบใหญ่เนาะงามกุกกี้กุกติ๋วเนาะมีลายแล้วมีกระโบว์มุดดูกุกโลี่น้องเลยตามปลานี it, ่ยติ๋วกับแก่ไปเนาะพี่น้องห่วทางหมุดแดงเนาะทุ่งจะสอดเดียวเป็นทางเลยน้อยเนาะพี่น้อง มือหนาเสาวมีชิมาต่อยบยนเนาะพี่น้องเนาะเรามีโอกาสนี่ต้องมาสองคนเนาะผู้หนึ่งก็จับกลองให้ส่วงแดงเงสาวมีสิเบหาถ้าสิมีเนาะนี่พี่น้องเนาะเสาวมีกะหย่อมน,น้ำหดน้อไม้เนาะต้นน้อไม้เนาะพี่น้องเนาะ มีกระยมเรียบร้อยแล้วเนะวาะเพราะว่าผมมีถ่าจับกล้องนะนะก็ได้ถ่ายเป็นแบบนี้เอานะพี่น้องเนาะฝนก็ตกอยู่เนาะบองบังสามโมอก่อนแนปะตกก็คือวนะ่าแดดแห้งเนาะพี่น้องแดดแหง้งตัวนี้ก็ประมาณสามโมงกว่านะสามโมงครึ่งเนาะพี่น้องอากาศก็ ลืมโบเดตแดนนะพี่น้องสาวนีกับสิไปโหดต้นหนงมีนะพี่น้องเนาะอยู่นองเพื่อนแล้ะพี่น้องต้นเาวนี้กับสิเราตักนม้นาบ้าง,นะง,ง้อง แบบเน,นาะอันนี้ก็ชิมาหุดหนาะดินเด็นกระไดลูกเนี่ยพี่น้องมาผู้เดียวก็ต้องเห็ดแบบนี้แล้วนะพี่น้อง จะได้กินยี่บ่นี่เนาะพี่น้องหนาวบ่เลยจะงูนี่ก็สิลงตากีบานหนิน้อพี่น้องแตงกงไม่นี่นะ อันนี้ก็มุดอันนี้เนาะมุกับบลายนั่นเนาะพุ่นกับตู้ลงเสมือก่อนเนาะแล้ก็ได้มาแล้วก็พุ่นเนาะหน่อหนึ่งก็บโพสุมเนาะพี่เนาะดินพ่นก็แห้งเนาะถากคั่วแบบใส่พุ่นแล้วก็แบบขี้ดินนี่เนาะเติมใส่พุ่นดินพ่นกัแห้งแน่พี่เนาะว่านั่นี่ง อากาศมีแต่เย็นได้เนาะพี่น้องก,รกระจะทำไงเนาะรมีแต่จะไปหดตนัตนต้นมากมตัวนั้นเนาะนีเนาะพี่น้อง ้นสุดท้ายเนาะก้อนี่กกประมาณหลายปีแล้วเนาะดูสวยงามปะไหนขอคุนปุ๋ยเนาะชักไว้แตงนิดหนาะเบิดเนาะพี่หน่อยว่าสมมตินะมือนี้กัได้มาโจ๊กหน้าแล้วก็มาหุดดินใหม่ในนาสาวนี้ก็ได้เอาพวกติวเนาะพี่น้องผูกติวก็คนนี้ยัง เรากระปงเนาะพี่น้องบางกุกกะคนเกิดก่อนกับเกยเนาะพี่น้องเกยแล้วก็กินไม่ได้เนาะแล้วนี้ก็สิได้เอามากินกับลาบปลาหรือว่าก้อยปลานั่นเองเนาะลาบปลาเจียวปลานะพี่น้องหรือว่าเป็นลาบซีนเนาะก้อยซีนเนาะก็กินได้เบิดเนาะพี่น้องเป็นทักปในปาเนาะ ปินผักไม่ตาธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ยนี่คะผักติ๋วเนาะพี่น้องเนาะนทางบ้านสาวนีกะห้องว่าผักติ๋วเนาะผักนี่กินกับลาบซีนหรือว,ว่าก้อยปลาเนาะลาบปลามันกเกลียเกลี่ยเลยเนาะพี่นอ้องเอาจจะยอดมันต้นนี้ค่ะกระโปรงให้อ่อนอ่อนเนาะมา อีซีหัเมือพอดีแก๋ไปเลยตอนี้มาประธนคนเนาะอือกิี่เดยางกันนะทีนี้อือแบตอนนี้พอดีเย็นเนาะสามโมงซี่คอซี่โมงแล้วกบตอนนี้ก็พอดีเย็นเนาะบดพอดีเย็นเลย మదిలో లేదు తో ఆన్ తోకే เนาะ น้องเนาะนอมได้ฝักติวเนาะพี่น้องวันนี้การเนะาะดูหอยงามแบบไหนตัวทีออนเนะี่ยตัวทีออนเนะี่ยออนเยพีนดด่น้องเาาอาหนึ่งเด็กอะเมื่อแล้วบ่มีแนวต่อนีแอ่เนาะพี่น้องมีแต่ฝึกติวอีแต่ให้มาเรีนก็ไม่ได้เดดตยเนาะ ต้นไม้นาะพี่น้องนีน่ต้นนี้อ่ยังอ่อนยีนอนนอนกับบักคลาในเนะพี่น้องนก่ๆเนี่ได้นาะมาบุถึกช่วงคนห้ากบพี่ว่าอ่อนกับบุคคลมี

โอเคโดยก็โอเคนะพ่อแม่พี่น้องนะสาวันนี้ก็เอาผักติ้วเรียบร้อยแล้วนะก็ไล่ลายเติมเนาะพี่น้องนะก็สิได้กลับเนาะสาวันนี้ก็เนาะได้แต่ผักอย่าเนี้ยเมื่อตอนแม่เนาะพี่น้องสําหรับคลิปนี้ก็สิได้เจบคิปไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ต่อไปกับปากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพอเป็นกาลังใจให้คลิปต่อต่อไปเด้อ ถ้าสาวมีว่าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อสำหรับที่นี่กะสิกล่าวความสบายดีสบายดี